สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นการซื้อตั๋วรถไฟผ่านแอปบนโทรศัพท์มือถือนะคะ ก็ข้อดีนะคะก็คือ 1. เราก็ไม่ต้องออกจากบ้านไปซื้อตั๋วที่ร้านค้าหรือว่าร้านสะดวกซื้อตรงที่เขาขายตั๋วตรงสถานีรถไฟเนาะ2ก็คือว่าเราก็จะสามารถเช็คตารางรถไฟได้เลยค่ะว่าวันนี้มีเที่ยวกี่โมงบ้างจากที่สถานีที่เราจะไปจนไปถึงสถานีปลายทางเนี่ยใช้ระยะเวลาเท่าไหร่ไปถึงกี่โมงอะไรเงี้ยค่ะเพื่อว่าเราก็จะได้สามารถวางแผนการเดินทางของเราได้นะคะ3ก็คือว่าเราสามารถซื้อล่วงหน้าได้แล้วการซื้อล่วงหน้าเนี่ยราคาตั๋วมันก็จะถูกกว่าราคาตั๋วที่เราซื้อวันที่เราเดินทางหรือแม้กระทั่งเวลาที่เราไปซื้อตั๋วบนรถไฟอะค่ะราคามันก็จะแพงกว่านะคะสำหรับเพื่อนๆที่จะซื้อตั๋วผ่านแอปแต่ยังไม่มีแอปนะคะก็ต้องไปโหลดแอปก่อนนะคะทำยังไงก็ไปดูเลยค่ะ
เข้า App Store แล้วก็ search หา Vy นะคะแล้วก็แอปนี้นะคะ ผู้ที่โหลดมาแล้วเวลาจะซื้อตั๋วก็เข้าไปเปิดแอปได้เลยค่ะ
เปิดแอปของ Vy ขึ้นมานะคะ มันจะขึ้นว่า Min Position ให้เลยนะคะว่าคุณอยู่ตรงไหน เสร็จแล้วก็เลือกว่าเราจะไล่จะไปที่ไหนนะคะ เกดจะไป Oslo S ก็เลือกเป็น Oslo S นะคะ มันก็จะขึ้นมา ตรงนี้นะคะ ทีนี้เนี่ยเราก็จะสามารถเลือกเปลี่ยนได้ค่ะว่าจะเดินทาง ซื้อตั๋วขาเดียวหรือว่าจะเป็นขาไปขากลับเลยนะคะ แต่เกดเลือกขาเดียวนะคะ แล้วก็ใครจะเดินทางบ้างนะคะ เราก็เลือกดูว่าโอเคเป็น voksen เป็นผู้ใหญ่กี่คนอะไรยังไงนะคะ เกดเดินทางคนเดียวก็เลือกเป็น voksen คนเดียว เสร็จแล้วก็เดินทางเมื่อไหร่นะคะเนี่ยค่ะเราก็เกดเดินทางวันที่ 26 ทีนี้เกดจะเลือกแต่เช้าอะค่ะ เกดจะดูว่าเวลาที่เราต้องการไปถึงปลายทางอะค่ะ เราต้องออกเดินทางกี่โมงนะ สมมุติว่าเกดจะต้องไปถึงสถานที่นัดหมายนะคะ 11:30 อย่างเงี้ยค่ะ เกดก็จะต้องรู้แล้วว่าเกดจะต้องออกจากที่นี่กี่โมงนะคะ นะคะ ก็จะดูเวลาที่มันใกล้เคียงที่สุด
Buss for tog
ที่เพื่อนๆเห็นว่าแสดงว่ามันมีการปิดเส้นทางนะ
ก็
ต้องไปเปลี่ยนเป็นรถบัสนะคะ แต่ว่าอันนี้ก็คือเขาก็จะรวมอยู่ในราคาตั๋ว แล้วทีนี้เนี่ยจะเห็นว่ามันจะเดินแล้วก็รถประจำทางด้วยนะคะ ก็คือจากบ้านเกดเนอะ บ้านเกดมันไม่ได้อยู่ใกล้กับสถานีรถไฟ เขาก็จะบอกเลยว่าต้องออกจากบ้านกี่โมง ตรงที่อยู่นะคะ รอรถมากี่โมง เสร็จแล้วเนี่ยไปถึงสถานีรถไฟกี่โมง รถไฟมากี่โมง จากรถไฟไปถึงสถานีไหนกี่โมง แล้วจากสถานีนั้นจะต้องไปต่อรถบัส จากรถบัสไปถึงอีกสถานีหนึ่ง กี่โมงที่จะไปต่อรถไฟอีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็จะบอกว่าถึงปลายทางที่เราเลือกไว้ว่ากี่โมงนะคะ ทีนี้ค่ะ ถ้าเกิดสมมุติว่าพอเรารู้แล้วว่าเราจะไปสถานีไหนนะคะ เราก็สามารถเลือกแบบไปที่สถานีรถไฟเลย คือเราเดินไปตรงนู้นเลยนะคะ มันก็จะออกจากบ้านสายหน่อยเนาะ ไม่ต้องแบบรอรถ
เพราะบางทีรถเนี่ยก็มาแต่เช้านะคะ มันไปถึงสถานีเร็วกว่าเยอะมากอะค่ะ จะได้ไม่ต้องไปเสียเวลารออะค่ะ
ทีนี้เราตัดสินใจได้แล้วว่าเราจะไปเที่ยวไหนนะคะ เราก็เลือกช่วงเวลาตรงนั้นเลยนะคะ
พอเลือกแล้วมันจะเข้ามาหน้านี้ข้างล่างมันจะมีคำว่า Fortsätt ก็คือให้เราดำเนินการต่อไปนั่นเองนะคะ
เราก็พอกดเลือกดำเนินการต่อปุ๊บ มันก็จะขึ้นมาหน้าที่ให้เราเลือกว่าเราจะเลือก full package ของเขาเลยไหมนะคะ เป็นเปลี่ยนแปลงได้ เอาเงินคืนได้
พอเรากดเลือกตั๋วที่มีความยืดหยุ่นอันนี้แล้วนะคะ เขาก็จะมีให้เราเข้าไปเลือกที่นั่งด้วยอะค่ะ
หรือว่าเราจะไม่เลือกอะไรเลยก็ได้นะคะ ไม่ต้อง flexible billet นะคะ เปลี่ยนไม่ได้ refund ไม่ได้ อะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งมันก็จะถูกกว่า ถ้าเรามั่นใจว่าเราไม่เปลี่ยนแปลงเราก็เลือกไปเลยค่ะ แล้วก็กดต่อไปนะคะ ทีนี้เสร็จแล้วมันให้เราเลือกว่าเราจะเลือกซื้อที่นั่งไหม หรือว่าไม่เลือกระบุที่นั่งนะคะ ไม่ระบุที่นั่งมันก็จะประหยัดไป มันก็จะขึ้นว่าให้ neste ก็คือให้กด neste ไปเลยนะคะนะคะ แล้วมันก็ขึ้นมาว่าเป็น enkel billett ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมก็กดเลือกไปเลยค่ะ แล้วก็เป็น local billett นะคะ เกดเข้าใจว่ามันน่าจะเป็นเพราะว่า
มันมีการปิดเส้นทางทำทางนะคะ ก็ต้องไปต่อไปเปลี่ยนรถอะค่ะ ก็เลยต้องมีตั๋วแต่ละที่นะคะ
ซึ่งมันราคามันรวมอยู่แล้วนะคะ เราก็กดไปเพราะเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ มันขึ้น til betaling นะคะ ก็คือขั้นตอนการชำระเงินค่ะ มันก็จะขึ้นรายละเอียดให้ค่ะว่ามีตั๋วจากไหนไปไหน จากไหนไปไหน จากไหนไปไหนที่เราจะต้องตอบตรวจสอบครบถ้วนเรียบร้อย เราก็ til betaling นะคะ ก็คือจ่ายเงิน เกดจ่ายด้วย Vipps นะคะ หรือว่าใครจะไม่จ่ายด้วย Vipps ก็กดตรง Endre นะคะ มันก็จะขึ้นให้ แต่อันนี้เกดจ่ายด้วย Vipps นะคะ มันก็จะอัตโนมัติ พอจ่ายแล้วปุ๊บ มันก็จะขึ้นมาหน้าจอนี้เลยค่ะ ทีนี้ถ้าสงสัยว่า เอ๊ะ ตั๋วที่เราซื้อเมื่อกี้อยู่ตรงไหนนะคะ ก็นี่ค่ะ ไปดูตรงเมนูได้นะคะ แล้วก็มันจะขึ้นว่า Mine billetter og reise นะคะ ก็ไปกดดูตรงนั้นได้เลยค่ะ Active นะคะ ก็คือเป็นตั๋วที่ยังใช้งานได้อยู่นะคะ ทีนี้พอวันเดินทางเราก็เข้ามาที่แอปนะคะ เวลาตั๋วในตั๋วมาตรวจก็กดแค่ Vis Billett นะคะ มันก็จะขึ้นมาให้เลยค่ะ
ก็เนี่ยค่ะ ต่อไปเราก็จะได้ไม่ต้องไปออกไปที่ร้านค้าไปซื้อตั๋วให้มันยุ่งยากนะคะ แต่ข้อควรระวังคือโทรศัพท์เราจะต้องมีแบตเตอรี่นะคะ ส่วนอินเทอร์เน็ตนะคะ บนรถไฟเขาจะมี Wi-Fi ให้ฟรีค่ะ เพื่อว่าเราจะได้โชว์ตั๋วให้ในตั๋วตรวจได้นะคะ
ค่ะ คลิปนี้เกดก็หวังว่าพอจะเป็นประโยชน์นะคะ ต่อไปเวลาเราจะเดินทางหรือเพื่อนๆจะเดินทางก็อยู่ที่ไหนก็ซื้อได้เลยค่ะ ขอให้มีโทรศัพท์แล้วก็มีอินเทอร์เน็ตเท่านั้นนะคะ เวลาเดินทางก็พกสายชาร์จไปด้วยนะคะ เราก็จะสามารถชาร์จบนรถไฟไปได้นะคะ ก็วันนี้เกดก็ขอลาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะคะ แล้วคลิปหน้าจะมีอะไรมาฝากก็กดติดตามกันไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเกดค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ Ha det!